สวัสดีตอนเย็นๆที่บาห์เรนนะคะ ตอนนี้ก็พาเพื่อนๆมาทาสีบ้านเนาะ ทาสีระเบียง ทาสีระเบียงบ้าน ตรงนี้ยังไม่ได้ทาเลยตั้งแต่ทำระเบียงมา โอ้มืดๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็4 โมงเย็นเนาะ4 โมงเย็นก็จะมืดๆหน่อย สีนี้ไม่จะเลือกเองนะ สีส้ม เดี๋ยวช่วยกันทา เดี๋ยวเราทาด้านล่าง โยงทาด้านบน ตั้งแต่ทำระเบียงยังไม่ทันได้ทาสีเลย นานมากแล้วนะ ปีหนึ่งแล้วเนาะ น่าจะปีหนึ่งแล้วแหละ ว่าจะทำว่าจะทำก็ไม่ได้ทำ ตั้งแต่ตอนที่หน้าหนาว จนตอนนี้ก็เข้าร้อนแล้ว สวยบ้างไม่สวยบ้างไม่เป็นไร เพราะว่าตรงนี้ไม่ได้ฉาบ กำแพงตรงนี้ไม่ได้ฉาบ เอาแบบที่เราสามารถทำได้ ไม่ต้องฉาบให้เปลืองตังค์ เอาแบบง่ายๆนี่แหละ ทำง่ายๆ ทาไม่เป็นหรอก ทามั่วๆไป พอได้อยู่เนาะ ประมาณเท่านี้ เห็นไหม ทามั่วๆก็ยังได้อยู่นะเนี่ย เดี๋ยวให้ดู อันนี้แบบมั่วๆนะนี่ เสร็จแล้ว ตอนนี้ก็ทาเสร็จแล้วนะคะ ใช้เวลาไม่นานเพราะว่ามันนิดเดียวเอง เก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆก็ใช้ได้เลยอะ ทามั่วๆไปงั้นแหละ ดีกว่าไม่มีสีอะไรเนาะ เนี่ยค่ะ ด้านใน สีนี้ไม่เจ็บเลือกเองนะ นี่ ทาแต่ฝั่งนี้ ส่วนฝั่งนี้ก็จะทำอีกสีหนึ่ง ตรงนี้มันเป็นสีขาวอยู่แล้ว เป็นสีขาวอยู่แล้ว เราก็ทาแค่ตรงนั้น ถ้าว่างๆก็จะมา ทาขอบบันไดเนาะ นี่ ด้านล่างก็จะทาเหมือนกันนะ ถ้ามีเวลาว่างๆนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีเวลาเลย ทำไปเทียนิดเทียหน่อย จริงๆก็ไม่ได้อยู่ถาวร เดี๋ยวก็จะย้ายแล้วนะคะ แต่มันก็อีกนานอ่ะเนาะ ยังหาบ้านไม่ถูกใจเลย บ้านที่เราจะอยู่อะ บ้านใหม่ เพราะว่าราคามันสูง ค่อนข้างที่จะสูง เราก็ยังไม่มีกำลังทรัพย์ขนาดนั้นนะคะ คือ มีตังค์น้อยเราก็ดูบ้านหลังน้อยๆ พออยู่กันตามประสาครอบครัว ราคาที่ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ต้องเป็นหนี้ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเก็บรายละเอียดหน่อยนึงเนาะ คือมันไม่ได้ฉาบมันนะคะ มันไม่ฉาบ มันไม่เรียบไม่เนียน มันก็เลยไม่สวย ไม่เหมือนด้านล่างเนี่ย ด้านล่างตรงนี้ก็คือฉาบนะคะ อันนี้คือมันทำใหม่เนาะ ทำเป็นสไตล์ <laughs> แปลกๆเนาะ จริงๆมันต้องเป็นสีเดียวกันหมดนั่นแหละ แต่แม่เจี๊ยบน่ะเลือก แม่เจี๊ยบบอกว่า แม่เจี๊ยบอยากได้แบบ ให้มันแบบโทนสีให้มันแบบจี๊ดๆจ๊าดๆหน่อย ระเบียงมันจะได้ดูเด่นๆ <laughs> ไม่หรอกตอนกลางคืนมันจะได้เหมือนมีไฟอ่ะ สีขาวกับสีส้มนี่แหละ ดีแล้วสีดำก็จะมืดไปเนาะ มันเข้ากันกับหลังคาระเบียงอ่ะ ก็ทำอยู่ไปก่อนนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ย้ายง่าย เรายังไม่ได้ย้ายตอนนี้ เดี๋ยวหาจังหวะหาเวลาหาบ้านที่ถูกใจราคาที่เหมาะสมที่เราพอที่จะจ่ายได้นะคะ ราคาพอที่จะซื้อได้เนาะ ถ้าแพงเกินไปเราก็ อย่างว่าแหละยังไม่มีกำลังทรัพย์นะคะ มีก็มีเท่าที่ เราพอจะซื้อได้อะ เดี๋ยวหาตังค์ไปอีกหน่อยนึงก่อนแหละ อยู่ไปก่อนเนาะ <laughs> เด็กๆเล่นกัน